สวัสดีครับผมภูมิ
สวัสดีครับผม เฮ้ยเขาก่อน
เออเออเออ
สวัสดีครับผมแชมป์นะครับ
สวัสดีครับผมภูมินะครับ
วันนี้ก็จะมาโชว์ปืนใหญ่สามสิบ
สามสิบนัดเฟ้ย
เออตรงนี้ก็จะมาโชว์
อย่าขำอย่าขำ
ปืนใหญ่สามสิบนัดภายในครั้งเดียวนะครับ
ปุ่มเดียวครับกดปุ่ม
เอ้ยภายในสวิตช์เดียว เออกดปุ่มครั้งเดียวยิงสามสิบนัดนะครับ
สวิตช์ ครับผมเดี๋ยวผมจะวางทีนทีนะ
แล้วก็จะเอาคลิปนี้ เออ เอาคลิปนี้ลง Facebook ดีกว่า
แล้วก็ลงด้วยดี
เออ ลง YouTube ด้วย
เออเออเออ
เร็วภูมิมาวาง ที เอ็น ที นี่เขาปิดเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย
เออ เขากำลังจะช่วยนี่ไง
เสียงภูมิมันดังอ่ะ เสียงภูมิมันพูดสกายในเครื่อง เสียงเขามันพูดในไมค์มันเลยเบา
เออ ก็แล้วแต่ เฮ้ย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 
เร็วเร็วเร็วมันโอ้ย
อะไร
ไม่ใช่ภูมิที่ทำน้ำหาย เขาอะทำน้ำหาย
นั่นไงมาว่าคนอื่น
ช่างหาเสียงเอฟเฟกต์ไม่เจอเลย
เร็วดิ เดี๋ยวท่านผู้ชมเขารอนาน เดี๋ยว เดี๋ยวได้เขตดูหนึ่งวิว <laughs> หนึ่งวิว
วิว
หนึ่งวิว
หนึ่งวิว
<laughs>
เฮ้ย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 
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขากด ตาแรกเขากดอย่าลืม
ตาแรกอะไร มีตาเดียว
เขากดเขากดไอ้ภูมิ
ปุ่ม จริง
โอ
สวยงามมากครับ
้
สามสิบลูก
สามสิบลูกครับเฮ้ย
น่ะ
ต่อไปตาเขากด
ดูข้างหน้านะครับ
เร็วมาวางต่อ
เออเออเออ
ตาเขากดนะเว้ย
เออ เอ้ย เขาหาย เออเจอแล้ว เขาไปฝัดโลด้าแก่ก่อน
เฮ้ยภูมิมาช่วยกันวางนี่อัดอยู่ ไม่ใช่เวลามาแฟลชโลด้า
โอ้ยเลยเดี๋ยวขอแฟดโลด้าแป๊บนึง
เฮ้ย ไม่ต้อง
ฝัดโลด้า อ้าว เขียนพิมพ์ผิดนี่หว่า
วายพิมพ์ผิด เร็ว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 
ปุ้ง ว้า
เร็วเร็ว
โอเค โอเค เออคราวนี้แชมป์กดแล้วกัน
เออภูมิอ่ะ เสียฟอร์ม
คำ
ปาบปาบปาบ
ปาบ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 
ตอนนี้เขากดด้วย
ปาบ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 
วางให้ดีเดี๋ยวคลิปเสียอีก
ไม่เสียหรอก
โอ้ย เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน เออ ตาเขากด
โอเค สวยงามไหมครับท่านผู้ชม
ดูนะครับ สวิตช์เดียวยิงสามสิบนัดครับ
นะครับเอ้ย เออเออ เออ แชมป์กดเลย
ปี ดูนะ
ดูข้างหน้านะครับ
โป้ง
ตู้สุดยอดนะครับ
โอ้โห
อื
สามสิบนัด
ม
อ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
โว้ยผม